เมื่อกี้ขออนุญาตยกนิดนึงนะฮะติดรถอเมร่าพันนะฮะชุดท่อสูตร Euro Art นะฮะเสียงซุปเปอร์คาร์นะครับโอ้โห จับคู่ Data Tech เข้าไปแม่งแรงเลยนะฮะที่ร้านผมก็มีนะครับ Data Tech คันเร่งไฟฟ้าหรือว่าจะเป็นกล่องเสียบเพิ่มแรงม้านะฮะ แรงเลย เสียงแบบหล่อมากอ่ะ สนใจนะฮะอเมร่าพัน TURBO อยากได้เสียงซุปเปอร์คาร์หรืออัตราเร่งแบบนี้นะฮะ กับชุดท่อสูตร Euro Art Exhaust มาได้เลยครับท่อคู่หล่อชิบหาย
อืม